แล้วหลักคิดที่บอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษใช้อยู่ตอนนี้เป็นหลักคิด ที่มาจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มองว่าโควิด สิบเก้า เป็นเพียง นะครับไข้หวัดธรรมดา สามารถอยู่กับมันได้ไม่ต้องสวมหน้ากากไม่มีความจำเป็นต้องสวมนะครับฉีดวัคซีนก็เป็นเรื่องป้องกันที่ดีนะครับใครฉีดก่อนก็ได้เปรียบก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะรอดแล้วก็พ้นจากการติดเชื้อโควิดถึงแม้ว่าติด ก็จะได้รับผลกระทบน้อยลง นะครับการตัดสินใจของบอริสจอนสันมีหลักคิด นะครับเคยเกิดขึ้นมาก่อนในนิวซีแลนด์เคยเกิดขึ้นมาก่อนในออสเตรเลียนะครับโดยเฉพาะหลักคิด bubble tour หลักคิด bubble tour เนี่ยนะครับหรือว่า พาสปอร์ตวัคซีนเนี่ย นะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการนำมาใช้ในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้นะครับก็มีการปรับปรุงฉากจริงๆก็เริ่มเทสมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วคราวนี้ก็จะมีการปรับปรุงฉากในรูปแบบใหม่ เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ นะครับเพื่อที่จะให้หุ้นส่วนเนี่ยไม่ต้องก็เรียกว่าดูฉากซ้ำๆทำการผ่อนคลายบ้าง นะครับเอาละเริ่มต้นในเรื่องของการต่างประเทศการต่างประเทศสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังเป็นประเด็นหลักที่พูดกันทั่วโลก ในขณะที่สถานการณ์ที่น่าสนใจเป็นเรื่องของความมั่นคงในหลายๆประเทศ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์คือฮาอย่างมากฮะ ตื่น เกาหลีใต้นะครับวันไฟเขียว ไปเกาหลีใต้ไฟเขียวอนุมัติวัคซีนโควิด สิบเก้า ผลิตเองฉุกเฉินเป็นครั้งแรก นะครับรัฐบาลของไทเปนะครับเป็นการอนุมัติวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ผลิตขึ้นเองภายในประเทศเป็นผลงานของบริษัทยาเมดิเจนนะครับเพื่อใช้ฉุกเฉิน โดยผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าข้อมูลเบื้องต้น มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับวัคซีนของแอสตราเซเนกาของอังกฤษนะครับ เอ พี รายงานว่าการออกมาอนุมัติ บริษัทยาไต้หวันเมดิเจนวัคซีนนะครับ ไบโอโลจิคอปนะครับ จากไทเปเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของไต้หวันในการจัดหาวัคซีนให้เพียงพอกับประชากรจำนวน ยี่สิบสาม ล้านคนนะก็ เป็นอีกการเคลื่อนไหวถึงที่เกิดขึ้นนะครับอดีตที่ปรึกษาแฉ จอห์นสันนะฮะเมินล็อกดาวน์อังกฤษเพราะเชื่อว่ามีคนแค่อายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปที่จะตายเท่านั้น อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันแห่งอังกฤษนะครับ ไม่ยอมล็อกดาวน์เพื่อยับยั้งการระบาดโควิด สิบเก้า เมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วนะครับเนื่องจากเชื่อว่ามีคนอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปนะครับที่จะตายจาก โควิด สิบเก้า นะครับและยังปฏิเสธความกังวลว่าจำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นอาจจะทำให้ระบบสาธารณสุขแห่งชาตินั้นรองรับไม่ไหว ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อโทรทัศน์ครั้งแรกในการอำลาตำแหน่งเมื่อปีที่แล้ว นะครับ โดโมนิกส์ คัมมิงส์นะครับอดีตที่ปรึกษาของจอห์นสันนะครับชี้ว่าผู้นำอังกฤษไม่นำมาตรการล็อกดาวน์มาใช้เป็นครั้งที่สองในฤดูใบไม้ร่วงในปี สองพันยี่สิบ เพราะเชื่อว่าคนที่เสียชีวิตจะมีเฉพาะคนอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป นะครับ คัมมิงยังบอกอีกว่าจอห์นสันพยายามขอเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองซึ่งพระชนมายุ เก้าสิบห้า พรรษาแล้วทั้งๆที่มีข้อบ่งชี้ว่าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดในสำนักงานของเขาและในขณะที่ประชาชนทั่วไปถูกขอให้หลีกเลี่ยงการเข้าพบการสังสรรค์ที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับในขณะที่โฆษกของจอห์นสันนะครับยืนยันว่านายกรัฐมนตรีทำทุกวิถีทาง ปกป้องชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยอิงคำแนะนำทางวิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุด นะครับในขณะที่พรรคแรงงานฝ่ายค้านชี้ว่าสิ่งที่คัมมิงนำมาเปิดเผยยิ่งทำให้เห็นถึงความจำเป็นจะต้องมีการไต่สวนสาธารณะ และเป็นหลักฐานยืนยันว่านายกรัฐมนตรีตัดสินใจผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก จนก่อให้เกิดการหายนะต่อสุขภาพของประชาชนนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในอังกฤษตอนนี้เขาก็ ยกเลิกทุกๆมาตรการใช้ชีวิตตามปกติแล้วสำหรับอังกฤษ ญี่ปุ่นก็ผวาพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สี่ คนในหมู่บ้านนักกีฬาขณะที่อังกฤษไม่สนคำเตือนปลดมาตรการนะครับจัดเข้มงวดเริ่มต้นวันอิสระ วันแห่งอิสรภาพ นะครับหมู่บ้านนักกีฬาโตเกียวพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายที่สี่ยิ่งตอกย้ำความกังวลของคนญี่ปุ่น ขณะที่หลายประเทศในเอเชียอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นขึ้น อังกฤษกลับปลดล็อกข้อจำกัดทั้งหมดท่ามกลางคำเตือนและการโจมตีว่าลอนดอนกำลังชะล่าใจและโง่เขลาด้านระบาดวิทยา นะครับนักวอลเลย์บอลชายหาดจากรัฐ เช็กนะครับกลายเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายที่สี่ เป็นนักกีฬาคนที่สามนะครับที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในหมู่บ้านนักกีฬาโตเกียวโอลิมปิก ที่นักกีฬาหลายคนจะต้องอยู่ร่วมกันภายใต้บับเบิลนะครับป้องกันโรคติดต่อร้ายแรง นอกจากนี้ยังมีนักฟุตบอลชายของแอฟริกาใต้ ยี่สิบเอ็ด คนถูกกักตัว เนื่องจากสัมผัสผู้ใกล้ชิดคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในขณะเดียวกันออสเตรเลียแม้จะมีผู้ติดเชื้อน้อยกว่าประเทศโดยส่วนใหญ่แต่ยังคงคุมสถานการณ์การระบาดใหญ่ในสองเมือง ใหญ่ที่สุดนะครับคือซิดนีย์และก็เมลเบิร์นไม่ได้ ทำให้มาตรการการล็อกดาวน์เมืองเมลเบิร์นนั้นมีต่อไป อังกฤษก็ปรากฏว่าคลายมาตรการ ล็อกดาวน์นะครับยกเลิกทุกๆมาตรการใช้ชีวิตตามปกติซึ่งมีการประเมินว่าจะมีคนตายถึง สองแสน คนต่อวัน ในขณะที่เตียงโอลิมปิกนะครับ แข็งแกร่งบึกบึน นะครับ ไอ โอ ซี ยืนยันพลางโต้เปล่าใช้ที่นอนต่อต้านเซ็ก นะครับ เตียงกระดาษซึ่งจัดไว้ให้กับนักกีฬาพักผ่อนหลับนอนในหมู่หมู่นักกีฬา โอลิมปิกโตเกียวมีความแข็งแกร่งบึกบึน Twitter ทางคณะกรรมการโอลิมปิกนะครับหรือ ไอ โอ ซี นะครับประกาศยืนยัน มั่นเหมาะนะครับตามรายงานว่าเตียงโอลิมปิกโตเกียวไม่ทรหดเพียงพอ รองรับกิจกรรมวิทย์คู่ ไม่ว่าจะท่ายากซึ่งก็มี คนทำท่ากระโดดให้ดู ในขณะที่โตโยต้าก็ประกาศถอนตัวจากการเป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของการจัดกีฬาแข่งขันครั้งนี้ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเตือน bubble ป้องกันโควิดในหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิกแตกแล้วเชื้อแพร่กระจายสู่ชุมชนเป็นที่เรียบร้อย ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขนะครับออกมาเตือนว่า bubble ที่ใช้ป้องกันโควิด สิบเก้า ในหมู่บ้านนักกีฬาที่กรุงโตเกียวแตกแล้วมีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า แพร่กระจายสู่ชุมชน นะครับปรากฏว่านักกีฬาโอลิมปิกนะครับยืนยัน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมว่าพบนักกีฬาโอลิมปิกรายแรกในหมู่บ้านนักกีฬาซึ่งคาดว่ามีผู้ติดเชื้อ ขออภัยมีผู้เข้าพักถึงมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคม เป็นต้นมาคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้ยืนยันเคสผู้ติดเชื้อเป็นนักกีฬาและเจ้าที่สื่อมวลชนแล้วรวมทั้งสิ้น ห้าสิบแปด รายแล้วนะครับเห็นได้ชัดว่าระบบ bubble น่าจะเอาไม่อยู่แล้ว นะครับอดีต ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพประชากรของญี่ปุ่นชื่อเคนจิชิมุยะ เขาบอกว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็เชื่อว่าน่าจะมีคลัสเตอร์ผู้ติดเชื้ออยู่ในหมู่บ้านหรือที่พักแห่งหนึ่งนะบางแห่ง และผู้ติดเชื้อเหล่านั้นอาจจะออกมาสัมผัสกับคนในท้องถิ่นนะฮะเขาเตือนว่าการตรวจไม่พบบริเวณด่านพรมแดนรวมไปถึงการควบคุมการเคลื่อนย้ายประชากรที่ไม่สามารถทำได้ยอมรับว่าเกมการแข่งขันนี้อาจจะกระตุ้นโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าแพร่ระบาดให้เร็วขึ้นในญี่ปุ่น นะครับในขณะที่มีการเตือนขั้นสูงสุดสหรัฐอเมริกาแนะชาวอเมริกันงดเดินทางไปสหราชอาณาจักรเพราะโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาและศูนย์ควบคุมป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกาออกคำเตือน การเดินทางนะครับในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยขอให้ชาวอเมริกันงดการเดินทางไปเยือนสหราชอาณาจักรเนื่องจากมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่รุนแรง ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สองหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาได้ยกระดับคำเตือนสู่ขั้นที่สี่เป็นขั้นสูงสุดนะครับโดยปราศจาก ดี ซี ดี ซี ระบุว่าหากท่านมีความจำเป็นจะต้องไปสหราชอาณาจักร ขอให้มั่นใจว่าตัวท่านได้ฉีดวัคซีนครบแล้วก่อนจะเดินทางนะครับขณะที่หน่วยงานทางต่างประเทศ ของสหรัฐอเมริกานะครับใช้ถ้อยแถลงคำเตือนที่หนักแน่นว่าห้ามเดินทางไปสหราชอาณาจักรนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาได้ปลดปรับลดคำเตือนการเดินทางไปสหราชอาณาจักรสู่ขั้นที่สามเมื่อเดือนพฤษภาคม สหรัฐอเมริกามีการเผชิญการเรียกร้องเรื่องสายการบินและองค์กรอื่นๆให้ผ่อนปรนข้อจำกัดเกี่ยวกับต่างชาติที่พำนักอยู่ในอังกฤษจำนวน ยี่สิบหก ประเทศ ยุโรปในกลุ่ม เชงเก้นที่ไม่มีการควบคุมพรมแดนได้แก่ไอซ์แลนด์จีนอินเดียแอฟริกาใต้อิหร่านบราซิลนะครับในระยะเวลา สิบสี่ วันก่อนหน้าไม่สามารถเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาได้ตอนนี้ก็วงแตกแล้ว พ่อลูกอเมริกันอดีตนักรบ พิเศษ หมวกเขียวถูกศาลโตเกียวนะฮะลงโทษจำคุกฐานช่วยคาร์ลอสนะฮะหลบหนี สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าศาลกรุงโตเกียวได้มีการตัดสินเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ตัดสินลงโทษจำคุกอดีตทหารรบพิเศษหมวกเขียวไมเคิล นะฮะเทเลอร์ ผู้พ่อนะครับสองปีปีเตอร์เทเลอร์หนึ่งปีแปดเดือนฐานแอบช่วยเหลืออดีตผู้บริหารนิสสันคาร์ลอสโกนะครับหลบหนีออกจากญี่ปุ่นไปยังเลบานอน เอ พี รายงานว่าผู้พิพากษาญี่ปุ่นนะครับ ฮิเดโอะนะครับ นิเรอิกล่าวว่าทั้งคู่ทำความผิดฝ่าฝืนกฎหมายร้ายแรงนะครับจากการที่ในเวลานี้ดูเหมือนแทบจะหมดโอกาสที่ทำให้อดีตผู้บริหารนิสสัน ชาวฝรั่งเศสนะครับ และก็เลบานอนเข้าสู่กระบวนการไต่สวนตามกฎหมายของญี่ปุ่นนะซึ่งตอนแรกญี่ปุ่นก็ให้ประกันตัวสองคนนี้ก็พาหนีออกนอกประเทศ ผวากันทั้งลำฮะหนุ่มอีเหนาติดโควิด สิบเก้า ใช้ผ้าคลุมหน้าตรวจสอบ ซี พี ซี อาร์ ของเมียพบแอบขึ้นเครื่องกลับบ้าน นะครับทำเอาผู้โดยสารหวาดผวากันทั้งลำนะครับเมื่อชาวอินโดนีเซียติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใช้ผลตรวจนะครับ พี ซี อาร์ ของภรรยาและแอบเอาผ้าคลุมศีรษะปกปิดใบหน้า ของเธอสวมหน้ากากอำพรางตนเอง จนสามารถขึ้นเครื่องบินจากกรุงจาการ์ตากลับบ้านประสบความสำเร็จ สำนักข่าว ซาดูซานะครับรายงานว่าชายคนดังกล่าวชื่อสั้นๆว่านาย ดี ดับเบิลยู นะครับได้ขึ้นเครื่องบินของสายการบินหนึ่ง จากท่าอากาศยานนะครับลาฮิมโปรนา กุสุมาในกรุงจาการ์ตาเพื่อเดินทางไปยังเกาะ เตอร์นาเต นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าก็มีการ ชายคนดังกล่าวถูกเจ้าที่ชุด พี พี อี นะครับคุมตัวไปขึ้นรถพยาบาลไปส่งที่บ้านเพื่อทำการกักตัวโดยมีเจ้าที่เฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด หลังจากที่สนามบินเพิ่มมาตรการการคัดกรองผู้เดินทางอย่างเข้มงวด นะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสังเกตเห็นว่าชายคนดังกล่าวใช้ผ้าคลุมศีรษะ หลังจากเข้าไปในห้องน้ำนะครับจึงได้แจ้งให้เจ้าที่ประจำสนามบินนะครับสุลต่านบารุสเลาะ ในเดอนาเตเพราะนะครับ และได้เมื่อเครื่องลงจอดยังเป้าหมายก็ถูกตรวจจับ โควิด สิบเก้า ทันทีซึ่งปรากฏว่าผลออกมากลายเป็นบวก นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์ทั่วโลก ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าโดยส่วนใหญ่ข่าวนั้นพูดถึงเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า อังกฤษนะครับตอนนี้เราคงเห็นหลักคิดของอังกฤษนะที่บอริสจอนสันได้ดำเนินการเป็นหลักคิดที่ผิด นะครับ สหรัฐอเมริกามีการเตือนระดับสูงเพราะในอังกฤษเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างหนักและที่สำคัญก็คือว่าคำสั่งนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันให้ยกเลิกทุกๆมาตรการ ที่ปรึกษาของบอริสจอนสันก็ออกมาแฉอีกว่าบอริสจอนสันนั้นวิเคราะห์สถานการณ์ผิดเข้าใจว่าโควิด สิบเก้า จะทำให้คนที่อายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปเสียชีวิตโฆษกก็ออกมาทำการแก้ไขแต่ก็ดูยาก จะประสบความสำเร็จอังกฤษตอนนี้กำลังกลับเข้าสู่สภาวะปกติในขณะที่สถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาด ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วหลักคิดที่บอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษใช้อยู่ตอนนี้เป็นหลักคิด ที่มาจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มองว่าโควิด สิบเก้า เป็นเพียง นะครับไข้หวัดธรรมดา สามารถอยู่กับมันได้ ไม่ต้องสวมหน้ากากไม่มีความจำเป็นต้องสวมนะครับฉีดวัคซีนก็เป็นเรื่องป้องกันที่ดีนะครับใครฉีดก่อนก็ได้เปรียบก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะรอดแล้วก็พ้นจากการติดเชื้อโควิดถึงแม้ว่าติด ก็จะได้รับผลกระทบน้อยลง นะครับการตัดสินใจของโบริสจอนสันมีหลักคิด นะครับเคยเกิดขึ้นมาก่อนในนิวซีแลนด์เคยเกิดขึ้นมาก่อนในออสเตรเลียนะครับโดยเฉพาะหลักคิด bubble tour หลักคิด bubble tour เนี่ยนะครับหรือว่าพาสปอร์ตวัคซีนเนี่ย นะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีการนำมาใช้ในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่นปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบ้านพักคนงานบ้านพักของ นักกีฬาเนี่ยเริ่มต้นสี่คนตอนนี้ขยาย ขึ้นเป็นห้าสิบแปดคน ทั้งในอังกฤษ นะครับทั้งในญี่ปุ่นจึงเป็นบทเรียนที่สำคัญฮะซึ่งที่ผ่านมาไทยก็พลาดเพราะไปใช้หลักคิดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาบริหารจัดการประเทศโดยเฉพาะการเปิดประเทศกระตุ้นการท่องเที่ยวตอนนี้ปรากฏว่าว่าล่าสุดนะภูเก็ตต้องประกาศปิดสถานที่เสี่ยงสถานบริการนะครับรวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยว นะครับที่เกี่ยวข้องกับกลางคืนทั้งหมด นะครับโรงเรียนต้องหยุดเรียนเพราะเกิดความเสี่ยงเกิดขึ้นในภูเก็ตแล้ว นะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตขีดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ต่างเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงใดต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตคิดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ดังเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนต้องอยู่เป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงไร ต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อให้ไกลสุดไกลแสนไกลจะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง